วันนี้ผมจะมาพาทำเครื่องบินสุดแรงครับ ก็แบบใช้กระดาษ A4 แบบเศษกระดาษครับมาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรก พับครึ่งครับพับครึ่งกระดาษครับ ที่สองพับตรงนี้ลงมาครับ ตรงนี้ครับ ขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่สามก็เปิดออกแล้วก็พับเป็น หัวหัวครับตรงที่เส้นที่ขีดไว้ครับ ตอนต่อไปครับก็พับลงอย่างนี้ครับ แล้วก็ตอนอีกครั้งก็หันหลังครับ ก็พับแบบนี้ครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็งานเดิมครับ ก็พับแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็พับแบบนี้ครับ แล้วก็อีกครั้งครับแล้วก็ เหมือนกันครับทั้งสองครั้งครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็ หันหลัง ครับ แล้วก็พับตรงนี้ตรงนี้ครับ แล้วก็พับไปอย่างนี้เลยครับ ตอนต่อไป เปิดพับหัวนี่ลงครับ แล้วก็หันข้างครับ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วก็พับขึ้นอย่างนี้เลยครับ ต่อไปก็ทำปีกครับ แล้วครับ นี่ครับ เครื่องบินสุดเจ๋งครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตอนร่อนให้ดูกันครับ
โอ้โห
ดูนู่นครับ
ไกลจังเลย